สวัสดีค่ะมื้อนี้ไหมสิพามาเบิ่งกบอัปเดตนะคะ กบเดือนหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ ตัวใหญ่บ่ค่ะ ตัวใหญ่ขึ้นบ่นี่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่ กบ1เดือนนะคะ กบเดือนหนึ่ง มื้อนี้วันที่29เดือนหนึ่งกับอีกมื้อหนึ่งค่ะ นี่ให้อาหาร มื้อละ4-5เทื่อนะคะนะให้ตรงเวลานะคะให้อาหารตรงเวลาอันนี้ ตอนแรกเอาผ้ายางมาปูบ่อมันนะคะก็ดีรื้อผ้ายางออกอันมีแต่ดินเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้ให้มันอยู่แบบธรรมชาติให้มากที่สุดเนาะ นี่ เบิ่ง ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ นี่เบิ่ง มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกัน เขาเอามาบ่เท่ากันบางทีก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะไอ้ตัวที่มันใหญ่แล้วมันก็ใหญ่กว่าหมู่หั้นนะ นี่กำลังให้อาหารมันค่ะ มีตอนเช้าให้6 โมงเช้าเลยค่ะ แล้วก็อีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ให้มันอีกเทื่อหนึ่งค่ะแต่ว่าต้องแต่ละมื้อต้องให้ตรงกันนะคะเวลาเฮาให้เวลาใดเฮาก็ให้เวลานั้นเนาะ มันสิท่ากินอาหารได้บัดนี้ถ้ามันเคยกินเวลาใดมันก็สิท่ากินอาหารเบิ่งพูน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  หลายขนาดพูน <laughs> พูนพูน มาอัปเดตให้พี่น้องอันเบิ่งเนาะค่ะกบเดือนหนึ่งมันใหญ่ส่ำใดเนาะ พูน ก็อาหารกบก็เม็ดใหญ่ขึ้นเด้อค่ะเด้อ มันสิมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3อันนี้เบอร์3บ่หมู อันนี้เบอร์3นะ เบอร์3เบอร์ใหญ่เลยเม็ดใหญ่เลยค่ะเพราะมันใหญ่แล้วกบใหญ่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้มันเป็น อัน เม็ดใหญ่ขึ้นนะคะเนาะ ก็มาช่วงแรกๆมันสิตายคุมื้อค่ะช่วงนี้มันบ่ตายแล้วมันก็มีกินกันแน่ค่ะ ตัวใหญ่กินตัวน้อยเนาะอันไม้ก็เลี้ยงใหม่ก็บ่รู้เนาะจริงๆแล้วเขาให้แยกนะ แยกตัวใหญ่กับตัวน้อยนะคะนะคนละบ่อ ตอนนี้มันก็บ่กินกันแล้วเนาะ บ่ตายแล้วก็ ซื้อมา500ตัวก็ประมาณเหลือประมาณ400กว่านี่แหละค่ะ400 400 500นี่แหละเขาก็สิแถมมาให้นำ ต้องหาผักตบ ผักไอ้นั่นมาใส่บ่อมันไว้เนาะมันกินนะผักตบ ผักตบมันกินคือกัน มันก็เฮ็ดให้น้ำบ่เน่านำค่ะ เบิ่งเล่นน้ำ เวลาฝนตกเขินว่าซั่น มันได้น้ำใหม่เนาะเวลาเปลี่ยนน้ำใหม่คือกันค่ะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ ว่าสิเลี้ยงจัก3 เดือนจั่งขายบ่แม่นมันสิใหญ่ปะโธ่บ่หึ ขนาดเดือนเดียวยังใหญ่แล้วนี่ เดี๋ยวนี้เขาขายส่งโลละ80เนาะ ก็สิ พอได้อยู่บ่หึ ขายเบิดนี่ก็หลายร้อยอยู่ แต่ว่ายังบ่ขายดอกค่ะเดือนเดียวเนาะว่าสิเลี้ยงอีกจักเดือนหนึ่ง2 เดือนลองเบิ่งก่อน ถ้ามันพอขายก็เป็นตาขายนะถ้ามันบ่พอขายก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ ไม่ไว้อีกเดือนหนึ่งกบ2 เดือนคือสิใหญ่คักอยู่ดอก ให้อาหาร กินดีดี บางทีมันกัดกันก็มีนะกัดกันเขาเคาะหัวมันออกนะบางทีมันหยอกกันมันสิกัดกันอีหลีก็บ่รู้นะ พู้นไปหาต้นไม้ต้นใบเตยต้นกล้วยมาปลูกค่ะเพื่อให้มันซนเนาะกบมันสิเป็นแบบมักซนน่ะนะซื้ออิฐบล็อก เอาไม้ไผ่เป็นนั่นรูๆมาให้มัน พอมันกินอิ่มแล้วมันก็สิเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะนะนี่อิฐบล็อกมาวางไว้ ถ้าโตใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สิเข้าบ่ได้ดอกอิฐบล็อกก็ได้ ต้องไปหาไม้ไผ่อะลำใหญ่ๆแหน่มาให้มันซน บ่มีหยังหลายแล้วค่ะคลิปนี้มาอัปเดตกบ เดือนหนึ่งมาให้เบิ่งว่ากบเดือนหนึ่งมันใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้อะไหมก็ลาไปก่อนนะคะนะเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปมากด ไลค์มา คอมเมนต์มากดติดตามก็ขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะไหมไปแล้ว สวัสดีค่ะ